มาดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ เราอ่านข่าวกันมาก็เยอะนะคุณยุคนเรื่องของการหลอกให้ไปร่วมลงทุนต่างๆ ผลตอบแทนมันมหาศาล แต่ก็ยังมีกรณีใหม่ๆเกิดขึ้น หรือบางกรณีเนี่ยก็เป็นเรื่องราวเดิมๆที่เราเคยนำเสนอไปแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีเหยื่อเนี่ยหลงเชื่อแล้วก็เอาเงินของตัวเองไปร่วมลงทุนสุดท้ายถูกเชิดเงินหนีหาย อย่างกรณีล่าสุดค่ะ คุณกันจอมพลังนะคะ พาผู้เสียหายประมาณ 50 คน ไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ชายคนหนึ่งที่มีฉายาว่ากอล์ฟทรงเอนะคะ คือทรงเอเนี่ยมันเป็นภาษาวัยรุ่นใช่ไหมคุณทุกคน ย่อมาจากเอเย่นนะคุณผู้ชม อันนี้เขาเปรียบเทียบกันนะคะ ก็เป็นภาษาวัยรุ่น คนนี้เขาก็มีฉายาว่ากอล์ฟทรงเอ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพเขาเลยว่าทรงเอเนี่ยมันลักษณะแบบไหนนะคะ เนี่ยค่ะ คุณกันจอมพลังพาไปเลยผู้เสียหาย 50 คน ไปแจ้งความที่ศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือว่าปอสนะคะ ไปเอาผิดกับนายกรวิทย์ลอยสูงวงหรือว่ากอล์ฟทรงเอ หลังจากถูกหลอกระดมเงินลงทุนไปทำธุรกิจอะไรรู้ไหมคะ เทรดคริปโตค่ะ หรือว่าเงินสกุลดิจิทัล สูญเงินรวมๆกันแล้ว 500 ล้านบาท คุณกันจอมพลังเล่าให้ฟังนะคะ ว่าพฤติการของในกอล์ฟคนนี้จะโพสต์ Facebook แล้วก็ประกาศชักชวนว่ามาร่วมลงทุนเทรดสกุลเงินดิจิทัลนะ เพราะมีระบบบอทที่สามารถบริหารจัดการการลงทุนในเงินสกุลต่างๆได้ แล้วก็มีเงินปันผลร้อยละ 0.7% สามารถถอนเงินปันผลออกมาได้ผ่านทางระบบ Wallet ของทางบริษัทได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ ผู้ต้องหาก็โพสต์แหละค่ะ รูปของการใช้ชีวิตหรูหรา มีรถยนต์หรูเนี่ยคันละเป็น 10 ล้าน 20 ล้านนับ10 คัน ซื้อทองคำแท่งคุณผู้ชมดูสิดูเงินสดนะ ดูโอ้โหสร้อยคอทองคำนี่ใส่เข้าไปนี่ไม่รู้ว่าคอจะรับน้ำหนักได้ไหมนะคะ แต่ว่ามันเป็นลักษณะของการเหมือนสร้างภาพอะให้คนเนี่ยหลงเชื่อว่ามีเงินมีทองจริง ๆ ค่ะ คือการโพสต์ภาพของในกอล์ฟทรงเอคนนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์หรู ไม่ใช่แค่สร้อยคอทองคำหรือว่าเงินสดจำนวนมหาศาลนะ ยังไปปรากฏภาพคู่กับรองนายกรัฐมนตรีคนหนึ่ง จนทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ แล้วก็มีคนเนี่ยสนใจเข้าร่วมลงทุนจำนวนมากกว่า 200 คน คุณกันจอมพลังเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงแรก ผู้เสียหายก็เบิกเงินปันผลออกมาได้ตามที่โฆษณาไว้นั่นแหละ หลอกให้ตายใจไงคุณผู้ชมช่วงแรกๆอ่ะกระทั่งปลายปีที่ผ่านมาระบบเริ่มมีปัญหาค่ะ ไม่สามารถถอนเงินได้ อีกทั้งยังมีการเปิดการลงทุนในเงินสกุลดิจิทัลระบบใหม่ แล้วก็ยังมีคนเข้าไปร่วมลงทุนอีกเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ผู้เสียหายไม่สามารถติดต่อในกอล์ฟทรงเอคนนี้ได้ ติดต่อทีมงานก็ไม่ได้ ก็เลยเชื่อว่าฉันถูกหลอกแล้วล่ะ ตัดสินใจรวมตัวกันมาแจ้งความในวันนี้ แล้วก็พบว่ามีการโยกย้ายทรัพย์สิน รวมไปถึงรถหรูหลายคันของในกอล์ฟทรงเอไปให้กับบุคคลอื่นแล้วนะคะ จึงอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยตรวจสอบหน่อย ผู้สื่อข่าวรายงานแบบนี้ค่ะ บอกว่าระหว่างให้สัมภาษณ์ มีผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็บอกว่าเขานี่แหละ คือคนที่ถูกอ้างว่าให้การช่วยเหลือโยกย้ายทรัพย์ของนายกอล์ฟทรงเอ และก็ตกอยู่ในฐานะผู้เสียหายด้วยนะคะแต่ปรากฏว่าการปรากฏตัวของผู้เสียหายรายนี้แน่นอนค่ะสร้างความไม่พอใจให้กับผู้เสียหายกลุ่มเดิมที่เขาเตรียมจะแจ้งความกระทั่งมีปากเสียงกันขึ้นนะคะแล้วต่างฝ่ายเนี่ยไม่มีใครยอมใครข่มขู่ถึงการดำเนินคดีกันนะคะเจ้าหน้าที่ก็เลยเชิญตัวขึ้นไปแจ้งความทั้งหมดดูบรรยากาศหน่อยคุณผู้ชม
ทหารเนี่ยผมนั่งติดกันอยู่อย่างนี้นะเข้ามา3คนนะครับเข้ามาถึงนั่งจุ้ยอยู่อย่างนี้นะปากกระดิกเสียงแข็งบอกว่าผมเนี่ยมาลูกนักเลงไอ้กูจะไปลูกนักเลงได้ไง มึงบอกกูว่าจะทำอะไรคิดถึงหน้าลูกบ้าง
ประโยคนั้นผมไม่ได้พูดนะครับ
ถ้าทุกคนที่เป็นผู้เสียหายตรงนี้เคลือบแคลงความสงสัยผมอยากจะบอกว่าแกนนำวันนี้แจ้งแก่ผมว่าติดต่อเดฟต้นได้เสมอมามีใครทราบบ้างอะครับถ้าวันนี้ข้อมูลที่ผมให้มันไม่มีหลักฐานนะแจ้งความผมร่วมฉ้อโกงได้เลยรู้ไว้ได้เลยว่าวันที่ไปเจอที่ร้านอาหารผมนั่งกุมขมับในฐานะเหมือนผู้ต้องหาโดนสอบสวนนะ
ไม่จริงครับ พี่ไปเปิดกล้องได้เลยครับ
เปิ
กล้องร้านอาหารครับ
ด ผมอยากชี้แจงเรื่องนี้เหมือนกันด้วยความที่ไอ้เด็กเนี่ยผมรู้จักแม่งมา2 เดือนถ้าผมสามารถรู้นิสัยใจคอมันได้ผมคงไม่ไปลงทุนกับแม่งผมพูดคำเดียวเลยที่ผมไม่ออกมาสื่อ อาย ต้นปี5 ล้านสิ้นปี7 ล้าน
คือวันนี้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้นะเขาก็ติดใจในส่วนของแบงค์นะสมมุตินะเป็นหนึ่งในของผู้ต้องหาเนี่ยเราก็พร้อมที่จะพิสูจน์ไหม
พิสูจน์ครับทุกคนที่เป็นผู้เสียหายตรงนี้
หลังจากนี้นะคะแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็เป็นหน้าที่ของตำรวจแหละในการที่จะไปติดตามในกอล์ฟทรงเอคนนี้มาดำเนินคดีต่อไปค่ะ